จีงามค่ะ จุ่มนี่เนาะบาวตันเนาะ อุ้ยคุณน่ะ เห็ดละโงกไข่ขาวจ้ะ จุ่มหนึ่งค่ะ
มันตกใส่สีงาม งามครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบพ้อกับสาวอามบ่าวตันคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาขึ้นดอยสูงเนาะค่ะ หาเห็ดเนาะค่ะ แล้วมาพ้อเห็ดผึ้งเนาะค่ะ บ่าวตัน อยู่ข้างทางเลยค่ะ ขึ้นมาก็มาพ้อเนาะบ่าวตันเนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งแซ่บด้วยค่ะ
บรรยากาศดีๆ มื้อนี้บ่ฮ้อนนะครับ
บ่ฮ้อนบ่เอาค่ะ
บ่แดด ใช่อีก
พี่ปูนค่ะ เกิดอยู่ในสวนยางเนาะค่ะเนาะ อ้าว บ่าวตัน มีสองสามดอกอยู่ เนี่ย สีเพิ่นกำลังขึ้น จีนี่บ่เป็น อู้ มาเบิ่งค่ะ ทางพุ่น มันสิเป็นสายไปทางพุ่นเลยเด้อค่ะ ดอกใหญ่ก็มีทางพุ่น มาเก็บก่อนนะคะ เก็บก่อนค่ะ เก็บเอาตามดอกพี่ค่ะ ได้บ่น้อดอกนี้ บ่ได้หรอก
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วเนาะ ได้ดอกนี้ เกิดนำสวนยางค่ะ
ดอกงามๆ ครับ
แม่น กำลังดอกงามเนาะ ดอกที่ว่าตันค่ะ ดอกไงค่ะ เนาะ โอ้ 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 แต่ว่าสิได้เพิ่นบ่เท่านั้นแหละ มันคือสิทรงสิเฒ่าแท้บ่ตา ได้บ่ โอ้ แต่ว่าได้อยู่เด้เนาะ ฮักซะ
ได้อยู่นี่
ได้อยู่จ้ะ จีงามคักเนาะ จีงามคักจ้ะ
งามไหมครับ
เต็มตุ่มงามๆ ค่ะ เป็นอีกจีหนึ่งจ้ะ
เกิดอยู่นำสวนยางครับ สวนยางมันก็ติดป่าใหญ่ มันมีเห็ดออก
ต้องคอยเบิ่งเพิ่นเนาะ สีมันมืด มันดำ บ่ค่อยเห็นเพิ่นค่ะ
กลมกลืนกับอันใบไม้
นี่งามคักเนาะบ่าวตัน ไปเล่นนำสาวอามใหม่ค่ะ จีงามค่ะ เห็ดเยื่อไผ่เนาะบ่าวตาลเนาะ
มัน
แต่ว่าแมนค่ะแมน แต่ว่าเพิ่นก็หักแล้วเนาะจ้ะ เฒ่าละ แกงแซ่บเด้อค่ะเห็ดเยื่อไผ่นี่ เอาไปเป็นเสื้อเพิ่นซะมันหักบ่ล่ะ นี่ค่ะจีหนึ่งเนาะค่ะ เฮ้ย
สวยๆครับ
งามงามค่ะ นี่อีกจีหนึ่งค่ะ จีน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้องรอให้มันใหญ่กว่านี้กันเนาะค่อยมาเอาใหม่เนาะบ่าวตาลเนาะ
ครับ
เอาไว้ก่อน ยางสวยเลยจ้ะ โอ้ยค่ะ ดอกงามๆเนาะบ่าวตาลเนาะ เห็ดแดงน้ำหมาก
เฮ็ดยัง ตาม
เห็ดแดงน้ำหมากค่ะ ขึ้นแจกน้องแม่ค่ะ แค่เสียเลยเนาะ บรรยากาศฝนตกเด้อค่ะ ฝนตกอยู่เทิงเหรอ
กำลังขึ้นมาได้ หน่อยหนึ่งฝนตกแล้วครับ
บ่ได้แล้วป่ะ
ฟ้าฮ้อง
เป็นกระห้อง บ่ได้แล้วว่าตามเละเลยนะ ได้ปะ ของดีค่ะ เฮ็ดแดง ก็เหนียวบ่ได้แล้วว่าตาม เป็นตะเขาคักจ้ะ
เข้าละโอ้
เขาคัก เห็ดตะไคร้ค่ะ หนึ่งดอกค่ะ ดอกงามเลยจ้ะ
แข็งๆครับ
เห็ดไข่ค่ะ
เฮ็ด
งามเลยเนาะบาตาเนาะ
ดอกงามๆเลย
นั่นอีกจีนึงค่ะพ่อตา อยู่ใต้ๆค่ะใต้ขอน เอ๊ะใช่หรอพ่อตา หลุดมือค่ะพี่น้อง กดพ่อตาจีนึงค่ะคนที่สูงนี่ค่ะ บาตามสูงไงสูง คุณน่ะ อ๋อ สูงงามเลยค่ะ
จุ่มนี่ไหม
เก่งนี่เนาะบาตานเนาะ อุ้ยคุณน่ะ จุ่มมึงไงค่ะ
งามๆนะครับ
หันมากับมาพอเห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกสูงนึง โอ้ยเสียงคนนี้เนาะ ถึงนะคะเนื้อหกขาวค่ะ มาตามให้มาเลย ให้มาเลยดอกนึงค่ะ ไปเลยก็น่าเลยเนาะ นี่ค่ะ โอ้ดอกแข็งอยู่ค่ะ ดอกไงค่ะ ไข่ค่ะ เห็ดขอบแป้งค่ะ จริงค่ะ เห็ดขอบแป้งค่ะ ไปอีกดอกนึงบ้ากัน สองดอก เห็ดไข่ค่ะ เป็นจีอยู่เนาะ
งามๆเลยครับ
จีงามค่ะ พอละค่ะพอแล้วของดีจากปลา เห็ดแดงไงค่ะ เขาบ้าตันเอาดอกไม้ เขาค่ะ แม่นึงค่ะ ว่าดอกนี้ใช้ได้เยอะมีการเก็บนะคะ ได้มั้งเนาะบาตัน โอ้แข็งดีอยู่ค่ะ แข็งอยู่ค่ะ ดอกมันมางามนะจ๊ะ คนอีกสองดอกค่ะป้าตัน เก็บสนิทกันนะ แล้วก็จะเอาสองดอกขึ้นค่ะ ดอกเพิ่นกะสิแตกค่ะฝนกำลังตกใส่มือนี้เนาะค่ะเนาะ ฝนกำลังตกใส่
ดอกแตก ถึกแดดหลายครับ
จีงามค่ะ จีงาม
ทุนอีกดอกหนึ่งเลย
สองดอกได้ปลาตัดด้วยตะลุ่มคนอีก สามดอกบ้าวตาล <laughs> เป็นสายค่ะ ค่ะ
ถึกแดดเป็นหน้าแตกสินะ
ฝนกำลัง
ฝนกำลัง ตกเมื่อหันครับ
ตกลงมาเนาะ ดอกเพิ่นก็สิเป็น นี่ดอกน้อยๆเนาะบ่าวตาลเนาะน้อยๆแตกๆ
ครับ
ฝนกำลังตกใส่มื้อนี้เนาะค่ะ
แต่ดอกเป็นได้แข็ง
งามค่ะ คนอีกบ่าวตาลสองดอกทางสุด ดอกข้างข้างหนึ่งงามงามค่ะ สองดอกข้างหนึ่งงามงามบ่าวตาล ดอกแดงงามๆเลยค่ะ เสียดายมันดอกแตกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจุ่มงามค่ะ
ยัง
งามค่ะ ปาด ยางสวยเลยค่ะ นี่ค่ะหมู่แรกเนาะค่ะเนาะเห็ดแดงไงค่ะ เห็ดคอขาวได้ค่ะ เฒ่าค่ะไม่ได้ต่างเสียดาย อ๋อเหงาว่าใดเนาะเฒ่าเนาะว่าต่าง ต่อให้ละโงกค่ะ เริ่มบานแล้วเนาะบ่าวตันเนาะ
ครับ
มาบ่ถึกส้มเพิ่นค่ะบ่ถึกจังหวะเพิ่นจุ่มนะคะ เริ่มบานแล้ว จุ่มบักใหญ่ค่ะ ขาอยู่ลึกค่ะ ขาแม่ <laughs> ขาบักใหญ่ค่ะ
ใส่ดิน
แม่ตามให้คนอยู่ดอกนึงค่ะ มันใหม่เนาะ เบิ่งบ่ดีก็บ่ค่อยเห็นเด้อค่ะ มันหลีเนาะ เห็ดหลี เห็ดละโงกไข่เหลืองค่ะ
ดอกตะหักตะหัก น้อย
ดอกนี้บ่มีดอกใหญ่เนาะบ่าวตาลเนาะไข่เหลืองเนาะ
ครับ
เห็ดละโงกไข่ขาวจ้ะ จุ่มหนึ่งค่ะ
มันตกใส่สีงามๆเลยครับ
อีกบานหนึ่งค่ะ บานงามๆนี่เนาะบาตันเนาะ
โอ้ เห็ดแดงไงครับ
โมหนึ่งค่ะ
สี ที่สวย
เห็ดผึ่งค่ำค่ะเห็ดผึ่งซาทองเนาะ จ้ะ ดอกอวบๆอ้วนๆเลยค่ะ
เห็ดละโงกครับ งามเลยสามดอก นี่จุ่มนึงครับเมื่อกี้ว่าเห็นใบไม้ปกอยู่ งามนะครับ
เจอเห็ดแดงจ้ะ เพิ่งมาตานอีกดอกหนึ่งค่ะ ได้อยู่นะบาตันเนาะ บ่แข็ง บ่เน่าบ่เฒ่าแข็งดีอยู่จ้ะ สองจุ่มงามๆค่ะ รอต่ออีกจุ่มหนึ่งค่ะ สองจุ่มรอต่ออีกจุ่ม หนึ่ง จุ่มหนึ่งค่ะ
กำลังออกใหม่วะ
ดอกสุดใหม่เนาะค่ะเนาะเห็ดแดงไง จุ่มนึงค่ะ
เห็ดแดงครับ ตัวน้อยๆแต่หักแต่หักครับ
สองที่บ่าวตา โอ้แฝดกันค่ะ เห็ดเพิงไข่จ้ะพี่น้อง เห็ดเพิงไข่ดอยใหญ่ค่ะ
เห็ดแดงครับ เห็ดหยังสาวอาม
เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกขาวค่ะ แต่ว่าเพิ่นบานแล้วเนาะจ้ะเนาะ บานแล้วค่ะ บานงุ่มค่ะ
กำลังบาน
ยังบานงามๆนะ
สั้นครับ โอ้ตะลุม สิลงเมียแล้ว คุณครับเห็ดละโงก สาวอามลงไปแล้ว โอ้ชันคักครับ
ขายาวๆค่ะ
เห็ดละโงกครับ เห็ดแดงใหญ่ครับ
ไม่มีดอกเดียวอะ
โอ้มีดอกเดียว ปาดแข็งหัก โอ้ ดอกใหญ่ๆนะครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ อยู่น้ำกันเหมือนกัน แดงไงครับ ดอกเดียว โอ้แข็งครับ เห็ดไข่ครับ ขี้หน่อยๆ
นี่ผลงานของสาวอามกับบ่าวตาลเด้อค่ะ ก็สิมีเห็ดแดงเนาะจ้ะ เห็ดแดง เห็ดละโงก เห็ดกอขาวค่ะ ก็ได้พออยู่พอกินค่ะ ได้หลายเติบค่ะมื้อนี้ หมานอยู่ค่ะ คลิปนี้สาวอามค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวอามบ้านนาแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สาวอามก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เมือบ้านค่ะ เมือบ้านก็บ่พ้อข้างทางเลยค่ะ
ขากลับ
ขากลับเนาะบ่าวตาลเนาะ
ครับ
เห็ดเผิ้งค่ะ
ออกข้างถนนเลยนะครับ
ข้างทางเลยเนาะ
เดี๋ยวถ่ายถนนให้เบิ่ง เก็บเบิดก่อน
นี่ป้าด
งามๆเลย
สองดอก แฝดค่ะ คู่แฝด สองดอกค่ะ ออกข้างทางเนาะจ้ะ ขี่รถมาเห็นพอดี
นี่ก็ถนนครับ ออกข้างถนนเลย